คิงดิงคิงคิงดิงคิงคิง ดิงคิงคิงดิงคิงคิงพิง พิง ฮี มาก้าวบ่ครับ ผมซื้อก้าวบ่ครับไม่กินเสื้อไม่กินเสื้อไอ้ดำน้อย ตัวดำดำหม่ำหม่ำเท้าน้อย อีกแล้วอีกแล้ว ชอบหม่ำเท้าโชว์ทุกทีเลย แม่ไม่ให้หม่ำเหรอแม่ไม่ให้หม่ำเหรอ กินเป็นจริงเป็นจัง ก้าว กินเป็นจริงเป็นจังเลยนะแก ไหนดูชิไหนดูชิ เป็ดเป็ดเป็ด เป็ดปิ๊ดเป็ดปิ๊ดเป็ดปิ๊ด ฮ่าฮ่าฮ่าเป็ดปิ๊ดเป็ดปิ๊ดเป็ดปิ๊ด เป็ดปิ๊ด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  ก้าวครับ นี่นี่นี่บีตรงนี้ ฮะชอบไหมชอบไหม ฮะกะ อะเทเทเท อะลาลาลา คุกกี้คุกกี้อ่ะ ดิ่งน้อย ดิ่งน้อย ใครตัวเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยใครตัวเป็นหนุ่มแล้ว ทำไมหน้าแก่กว่าวัยล่ะลูก หน้าแก่ก่อนวัยเหรอ